หวัดดีจ้าเพื่อนๆ มาสะสมบุญนำกันเด้อค่ะ ออมบุญวันละนิดค่ะ เพื่อเป็นเสบียงไปในภายภาคหน้าเด้อค่ะ อันนี้ก็โรงทานน้ำเพิ่น ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ นี่ค่ะ ทีมงานเพิ่นเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดโรงทาน อยู่สำนักสงฆ์วัดบ้านผือน้อยค่ะ เป็นสำนักเด้อค่ะ
ของเจ้า เอาขึ้นตั้งก่อนก็ได้
ครับสำหรับตอนนี้เวลาก็สิบโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์เนาะครับพระคุณเจ้าเนาะครับ สู่ที่อาสน์สงฆ์นะครับสู่อาสน์สงฆ์นะครับ ขอกราบนิมนต์เนาะครับครับ
ค่ะก็ขออนุญาตอ่านรายนามเพิ่มเติมเนาะค่ะนั่นก็คือคุณพ่ออุดมศักดิ์ คุณแม่ธนิดากิริยาดีพร้อมครอบครัวเนาะค่ะบริษัท บีบียีนจำกัดเนาะค่ะท่านร่วมอนุโมทนาในการถวายภัตตาหารเพลมื้อนี้ คุณแม่ปานีเราลาภะเนาะ
ตอนนี้พระคุณเจ้าเพิ่นก็เริ่มเข้าไปในศาลาละค่ะ พิธีการทางสงฆ์เพิ่นก็สิเริ่มเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะโรงทานทั้งหลายเพิ่นก็แจกแล้วเรียบร้อยไหมค่ะ จัดขึ้นโต๊ะให้พระคุณเจ้าเพิ่นได้เตรียมฉันเพลค่ะ ก่อนอื่นก็เข้าไปฟังธรรมนำเพิ่นก่อนค่ะ กับพร้อมกับถวายทานจ้ะ บรรยากาศเย็นๆเด้อค่ะใต้ร่มไม้วัดนี้เพิ่นร่มรื่นค่ะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ค่ะ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมค่ะ สำนักสงฆ์บ้านผือน้อย อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เพิ่นเลี้ยงเพลถวายภัตตาหารแก่พระคุณเจ้าค่ะ
จ้าสาธุสาธุ
ครับ ก็ท่านนายกองค์การอำเภอตำบลรัตนบุรีนะครับท่านนายกเทศบาลศรีสุดา ท่านกำนันตำบลรัตนบุรีนะครับ กำนันที่ตำบล
เป็นตัว
เป็นการ
คน
ผ่อน
คนถือก็สวยค่ะ
เรียกว่าเบาแรง
มาน้อยเป็นใบนะคะ
ของเราด้วยของ ชุมชนของเราด้วยถ้าเผื่อ
หมาน้อยหมาน้อยจ้า
เรามีกองทุน
หมาน้อยเป็นใบค่ะ ไม่ใช่เป็นตัวค่ะ
มรณภาพลงเนี่ยมันก็จะได้สองแสนสามแสน
อนุโมทนาบุญกับป้าด้วยจ้า
มันก็จะเป็นการ
นี่นะโอ้ยค่ะสาธุสาธุ
ผ่อนเบาลงในอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็อยากจะ
แบ่งให้เรา ซื้อมาเองครับ พัดลมมือถือมาเองนะคะประหยัดไฟฟ้า
จ้า ประหยัดไฟฟ้าค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
โอ้ยซูมไปข้างหลัง
หลังจากแจกเครื่องดื่มแล้วก็พากันย่างเที่ยวค่ะหาดูสินค้าเพิ่นมาขายค่ะ
ถวายภัตตาหารเพลในมื้อนี้ ก็ขอเรียนเชิญท่าน เข้าข้างในศาลาเนาะ
คือรองเท้าสวยๆจ้ะ
แจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังผู้นำชุมชนเนาะค่ะขอเรียนเชิญให้ท่านเข้าไปสู่ด้านในเนาะค่ะเพื่อที่
คู่ละร้อยหนึ่ง
สิได้
คู่ละร้อยหนึ่งยายแต่แต่ผืนมันผืนมันเป็นจังสี่เนาะผืนมันเป็นย่างแบบนี้
ทำพิธีทางสงฆ์ต่อไปเนาะค่ะเพราะว่าท่านคือผู้นำของ
ของยางพาราบ่
มันมันเป็นแบบผืนนี่แบบนี้มัน
ชาวบ้านเนาะค่ะท่านต้องเป็น
อ๋อขึ้น
มันสอบ
ตัวอย่างโดยการเข้าไปนั่งด้านใน
มันสอบอันนี้ มันสอบเป็ด
จ้ะ
ทาง
ผืนมันบ่ผืนมันบ่อันนี้ผืนมันสิ
คณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนได้จัด
เอาลองดูค่ะสวยๆเอาลองเมืองนั่น
สถานที่หรือว่าได้จัดเก้าอี้รองรับหมู่ท่านแล้วเนาะค่ะก็ขอเรียนเชิญท่าน
นี่แม่นี่สวย
เข้าสู่ด้านในได้เลยเนาะค่ะซึ่งขณะนี้ก็มีท่าน นายกปรีชาศรีโสดาเนาะค่ะ
สามเจ็ด
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรี
ไอ้เบอร์มันสามแปดสามเก้าสี่สิบแต่แม่
ท่านก็ได้มาถึงที่สำนักสงฆ์
ส่งในงามเลย
บ้านผือแล้วและขอเรียนเชิญเนาะค่ะท่านกำนันจินตนาจันยาวัฒนานนท์เนาะค่ะก็บ่ฮู้ว่าท่านอยู่จุดใดเนาะค่ะขอเรียนเชิญท่านเข้าข้างในเลยค่ะเพราะว่าต่อไปก็สิเป็นพิธีการทางสงฆ์เนาะค่ะ
รุ่นนี้มีบอลนี่สามแปดสามเก้า
ขณะนี้ก็สิได้เวลา
บ่ได้
แล้วหมู่ที่สิบสี่
อยู่บ้านบ่เออเดี๋ยวเขาไปเบิ่งอยู่ตลาดก็ได้
และครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
สามเจ็ดเขากี่ได้ เอาลองเบิ่งป้าลองเบิ่งได้บ่
ค่ะหลังจากนี้เนาะค่ะก็ขอ
จ้ะ
อนุญาตยุติเสียงประชาสัมพันธ์
มีแต่เนี่ยหวานหวาน
สักพักหนึ่งก่อนเนาะค่ะเพื่อให้ทางด้านในเพิ่นได้ทำ
ขา ขาเพิ่นสวยๆนี่ สวยจะสวยมากเลย
พิธีสงฆ์ เป็นลำดับต่อไปที่รายนามที่อยากร่วมบริจาคปัจจัยเนาะค่ะขณะนี้ก็สามารถร่วมบริจาคได้เรื่อยๆเนาะค่ะหลังจากมีการ
มันเป็นจังสันละมันปาฏิหาริย์อีหลีได้ เออมันปาฏิหาริย์อีหลีได้
ถวายภัตตาหารเพลและท่านฉัน